ก็เปลี่ยน แว่นตานิดนึงครับผม
แล้วก็คือที่สองของเราก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งนั่นเอง
ตอนนี้ ใช่แล้วครับผม
เมื่อกี้เราไปรีวิว แล้วก็เทสระบบการไลฟ์สดในบ้านหลังแรกไปสำหรับโครงการนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการ เดียวกัน แต่ว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ช่างเอ๋ได้รับงานเอาไว้
ครับก็
แล้วก็วาร์ปมา
ใช่แล้ววาร์ปมาเพราะว่าก็เจ้าของบ้านเป็นเพื่อนกันครับผมสองคนเลย ทีนี้ก็อันนี้ครับรูปทรงก็จะคนละแบบนะครับผมหลังนู้นก็จะเป็นหลังคาตรงยาวทั้งหมดเลยนะครับแต่ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นลักษณะตัว L ครับผม จะไม่เหมือนกันนะครับ รูป
มองมุมไหนดีถึงจะอ๋อ
จะคนละแบบ มองเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ นี่จะเป็นมุมแบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับแต่ว่าก็เรายังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะเห็นอะไรแบบที่ว่าเป็นสแตนเลสที่โผล่ขึ้นมาจาก ช่วงระหว่างหลังคาครับ อันนี้ก็จะเป็นงานฝ้าแดงเหมือนกันครับ อันนี้ก็ช่างผมก็ได้ทำการโปะนะครับผม โปะ ด้วยเคมีโปะนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าต้องมีการโปะซ้ำอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าโปะครั้งแรก เคมีโปะมันจะยุบตัวครับผม มันจะยุบเป็นหลุมครับเราต้องมีการโปะรอบที่สอง ถ้าพอโปะเสร็จปั๊บถ้าไม่เรียบ พอเราขัดไปแล้วถ้าไม่เรียบถ้ามันยุบอีกเราก็ต้องโปะเป็นครั้งที่สามแต่ผมหาตัวอย่างเคมีโปะหน่อยครับเผื่อสปอนเซอร์ผมจะเข้าครับ
ทำงานแบบคนร้อนตลอด
<laughs> ร้อนนะ ร้อนอุปกรณ์ใช่ไหมนี่ครับ ที่ผมเลือกใช้ อะคริลิก โอโจไป วอลพัตตี้เนาะยี่ห้อ โอโจ นี่นะครับ ที่ผมเลือกใช้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังครับ ด้านหลัง
ไปไหนดี
เดี๋ยวดีๆนะครับ เดี๋ยวจะนี่ครับบาทครับ นี่ค่อนข้างที่จะคมครับ เวลาที่ใครเดินมาแล้วแบบสะดุด นี่ครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับสีเหมือนกัน สีหลังคาเหมือนกันครับแผ่นเหมือนกันแผ่น PU4 เหมือนกัน นี่ผมให้ดูตัวอย่าง แผ่นฉนวน5มิลครับผม ฉนวน5มิลจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะมีความบางครับประมาณ5มิล นี่ครับดูจากตรงนี้ ตรงนี้ดูจากสันตรงนี้ดีกว่านี่ ด้านฝั่งนี้ นี่ครับ ความหนาก็จะต่างกันครับผม โอเค นี่ ถ้าเป็นตัวนี้5มิลเขาก็จะเรียกเป็น PE ครับผมติดฉนวน PE
อ๋อ
5มิล ถ้าเป็น PU โฟมนี่ครับนี่เขาเลาะมาแบบนี้ครับ ความหนาจะเป็นแบบนี้เลย เวลาที่เขาแกะมาแต่อันนี้ก็จะเป็นแผ่นรองนะครับแผ่นรอง เขาจะฉีดโฟม2ตัวนะครับเป็นสองอย่างพอฉีดเข้าไปแล้วก็มันจะ ขึ้นรูปแล้วมันจะแข็ง นี่หักแข็งนะหักให้ดูเลย หักให้ดูนะครับนี่ แต่ในส่วนฟอยล์ตัวนี้นะครับ
อืม
ก็สามารถเลือกสีได้ มันจะมี3สีครับ จะมีสีดำสีขาว แล้วก็สีบรอนเงิน อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านเขาเลือกให้
อืม
นี่ผมฉีกให้ดูเลยครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ โฟมแบบนี้เลย
โอเค
ของแท้พระราม8เลยครับ อันนี้เขาลองมาครับ
อืม
เป็นตัวรอง
เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกัน
นี่ครับ ก็หลังบ้านก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับผม แต่รูปแบบก็จะแตกต่างกันนะครับ ในส่วนตัวเนี้ยก็คือเราจะไม่เอาเสาไปอยู่ด้านนอกนะครับ เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับทำไมถึงผมเอาเสามาอยู่ด้านใน เพราะว่า ส่วนด้านตรงนี้นะครับ จะมีระแนง ยืดลงมาประมาณบวกลบเกือบ50 เซน วิ่งยาวมาถึงนี้เลยครับ เป็นระแนง ที่ว่าคือวิ่งยาวประมาณ50 เซนครับ เพื่อที่ว่าจะแต่งแล้วก็จะมีดอกไม้ต้นไม้
อ๋อ
ห้อยอีกทีหนึ่งครับผม เลยต้องเอา
ก็มีรายละเอียด detail ที่ต่างกันนิดหน่อย
ใช่ครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระแนงไม้เทียมเหมือนกัน แต่จะเป็นระแนงที่เป็นแบบมีช่อง ด้านฝั่งนี้นะครับ แต่ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นปิดประตูกั้น เป็นแผงทึบหมดเลย แล้วก็จะมีประตูเลื่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเพราะเราต้องเทพื้นแล้วก็ ปูกระเบื้องก่อนครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผนังทึบนะครับ ก็เราจะใช้เป็นโครง เป็นกล่องไม้ขีด ตัวนี้ครับ <coughs> ที่อยู่ระหว่างเหนือบนกำแพงนะครับ ช่วงระหว่างตรงนี้ เวลานั้นก็เราเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ฉาก ยึดกับตัวขอบ แต่ช่วงด้านนี้เราต้องซีลด้วยซิลิโคนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ด้านนอกด้านใน ตัวนี้ก็จะปิดทึบหมดเลย ทั้งหมด จะเป็นสมาร์ทบอร์ดซ้อนร่องครับของ SCG
ผู้ที่ว่าถูกต้องแล้วใช่ไหม
ฮะ ถูกต้องแล้วใคร <laughs> SCG ครับ นี่เป็นสมาร์ทบอร์ดซ้อนร่องซ้อนร่อง ซ้อนร่องก็จะเป็นแบบ10 เซนประมาณนี้ เป็นไงครับผมช่างเด่น อากาศหนาวไหมครับ อากาศดีมากเลยครับ อากาศสุดยอดสุดยอด นี่ครับ นี่ก็ระหว่างช่วงสันตะเข้นะครับ ก็จะใช้เหล็กหน้า4x2เท่ากันตัวนะครับ เท่ากัน แล้วก็จะวิ่งยาวมาประมาณนี้ แล้วก็รับกับตัวช่วงระหว่างที่เป็นเสาเหล็กหน้า3วิ่งเข้ามุมมา <coughs> แต่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นระแนงครับผมเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ขึ้นโครงครับ เพราะว่าปัญหาของผมตอนนี้ก็นี่นะครับ แทงน้ำติด กับขอบ ฝั่งนี้เลยครับ นี่ เราต้องทำการเอาน้ำออกแล้วก็ย้ายถังก่อนนะครับ เพราะเราไม่สามารถคือขึ้นโครงเหล็ก เพราะมันจะไปชนมันชนไอ้นี้ถังน้ำ แต่ยังไงต้องยกออกอยู่แล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีประตูเหมือนกัน ประตูปิดกันแล้วก็จะเป็นประตูเลื่อน นี่นะครับ ก็รูปทรงลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ก็เป็น <coughs> งานพวกสไตล์โมเดิร์นนะครับผม รูปทรงคล้ายๆกันกับหลังที่แล้ว เนาะใช่ไหม ในส่วนตัวนี้ก็คือเป็นพื้น เขาเรียกสแตมป์คอนกรีตมั้ง อันนี้คือทางพี่เจ้าของบ้านเขา หาช่างมา ผมก็เลยบอกว่าให้เขาทำก่อนได้เลยไม่เป็นไรครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงานเทพื้นยกระดับขึ้นมาอีกประมาณ5 เซน ก็จะสูงกว่าตัวนี้นิดนึงครับ
อืม
เพราะว่าเวลาที่มีฝนสาดเข้ามาปุ๊บน้ำจะได้ไม่ต้องไหลเข้าบ้านข้างในได้
เออ
นี่แหละครับ แต่ตรงนี้ก็คือให้เขายกพื้นไปก่อน
ใกล้เข้ามาแล้วด้วยเนาะหน้าฝนเนาะ
ใช่หน้าฝน
เออทางมันจะถึงหน้าร้อนแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นหน้าโคตรร้อนเนาะ
แล้วถ้าเป็นแบบน่ารักน่ารักล่ะ
ก็ เดี๋ยวมีอารมณ์
นี่ครับ อันนี้ก็คือของสมน้ำหน้าคุณนะครับ ที่ของโครงการเขาจัดไว้ให้ เจ้าของบ้านที่เจ้าของบ้าน แต่จริงๆก็
แต่ให้เพิ่มเติม
นิดหน่อยอะไรประมาณนี้เขาบอกยกได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราจะปูแล้วถ้ามันไม่พอเวลาเราไปหากระเบื้อง มันจะสีมันไม่เหมือนกัน กระเบื้องคนละเตา
อ๋อ
แล้วก็ใช้ได้ถ้าเราไม่ซีเรียส มันจะปูได้แล้วต้องดูก่อนเช็คของก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่กล่องมีกี่ตารางเมตร ถ้าพื้นที่อยู่ประมาณนี้นิดหน่อยแล้วก็สามารถเอาตัวนี้ปูได้
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าคือปูแล้วไม่พอ นั่นแหละปัญหาของเรา
อืม
<laughs> ไปหากระเบื้องยาก เพราะว่าเวลาที่เราหากระเบื้อง ต้อง เขาเรียกอะไรต้องถามด้วยว่ามีสต็อกเยอะไหม หรือว่าเราจะใช้ประมาณสัก50 กล่องเราต้องถามเพราะว่ามีสต็อกเป็น100หรือ200อย่างเงี้ย เพราะว่ากระเบื้องแต่ละชุดแต่ละชุด มันจะไม่เหมือนกัน สีจะไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าคือกระเบื้องคนละเตา คนละซีรีส์อ่ะ กระเบื้องเหมือนกันก็จริงแต่ว่า มันการอบการอะไรเงี้ย
อืม
มันจะเป็นคนละล็อตกัน สีมันก็จะเฉดมันจะไม่เท่ากัน
อืม
เฉดสีจะไม่เท่ากัน
ตัวนี้ก็คือของสมนาคุณจาก
กับโครงการครับผม
สังคม
โครงการ ช่างผมนี่หล่อไหม
หล่อมาก
สุดยอดเลยครับ ใส่เลแบนด้วยเนี่ย สุดยอดจริงๆเลย ช่างเด่นอยู่ไหนครับนี่ อยู่บ้านโกกไหม บ้านโกกเนาะ บ้านโกกนี่อะไรเด่น อะไรดัง
ก็ช่างนี่นะครับ
<laughs> ก็ช่างนี่แหละครับ <laughs> ช่างนี่แหละครับ นี่แหละครับ ช่างเด่นครับผม
นี่แหละครับเด่นเป็นสง่าเลยครับยื
<laughs>
นสง่าอยู่บนหลังคาเลยทีเดียว
ทำงานหลังคาก็ต้องทนร้อนทนแดดนะครับผม
ต้องแบบ
ต้องอดทน
แข็งจริงอึดจริง
สุดสุดสุดจริง ๆ แต่ถ้ามันมีหลังคาแล้วก็โอเค มันก็จะ เขาเรียกอะไร
มีหลังคาช่างจะไม่มีงานห่วงเพราะว่าเรา
ใช่ ก็มีอยู่นี่นะครับ แผ่นเพจเนี่ยนี่เห็นชัดๆเลยนี่แผ่นเพจ ก็จะมาต่อกันอยู่ที่4 แผ่น4 แผ่น 1 2 3 4ประมาณ4 แผ่นครับผม แต่ข้างล่างก็เป็นปูนเทไปก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมี ถ่ายคลิปไว้ครับ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อครับ ผมช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อพอดีเพื่อนมาก็แนะนำเรื่องว่าเอ้าไลฟ์สดได้ผมก็เลยเอาลองเลยเป็นEP แรกหรือว่า EP ที่2ก็อย่างน้อยก็ได้มาพูดคุยกันครับผม ถ้าอยากจะสอบถามเรื่องงานต่อเติมบ้านนะครับก็สามารถก็ คอมเมนต์ มาได้ครับมาถามได้ครับ
คอมเมนต์เข้ามาด่าได้เลยนะ
ได้ครับ <laughs> ผมยินดีเสมอ ครับมัน
แล้วยังเหลืออีกหลังนึงใช่ไหมจ๊ะ
ก็มีอีกหลังนึงครับแต่ว่าจะอยู่เป็นโครงการสุภาลัยครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปเป็น EP ที่3ครับ ก็ยังไงผมก็ขอจบ
วันนี้ก็อย่าว่ากันก็คือเป็นงานเทสระบบไลฟ์สดไปเนาะ
เทระบบ ครับผม
เพราะเราก็เหมือนเราก็ลืมไปว่าเราไลฟ์สดผ่าน YouTube ได้นี่นะ แต่เราก็ไม่ทำสักที
ไม่ทำสักทีเพิ่งมานึกได้
วันนี้คงเป็นวันที่เริ่มทำทั้งวันไปเลยงั้น
เอาให้มันแบบเต็มที่ขี้เต็มถังไปเลยครับ
แต่ละ EP นี้ก็
นั่นเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็ได้ครับอยู่ด้านข้าง จะได้เห็นภาพแบบชัดๆหน่อย
ด้านข้าง
<coughs> ช่างเด่น
ทางเด่นสไปเดอร์แมน
หลังคาค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับมีเหล็กทั้งสองชั้นเนี่ย
ผ่านตรงหนังกระสุนเข้ามา
<coughs> มันก็มีกับเยอะเลยแหละ อ๋ออยู่แค่ตรงนี้พอละ ก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดตอนนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ไม่ไหวละ
มีคนดู
ฮะ
มีคนดูเนี่ย
มีไหมมีเนี่ยเอาละ
มีดูจนจบไลฟ์
ละโอเคครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผมกับการติดตามในคลิปไลฟ์สดที่ว่าเป็น
ดู การเทสระบบ
เรื่องของการเทสระบบอะไรประมาณนี้
วันแห่งการเทสระบบก็แล้วกันวันนี้
<laughs> นั่นเลยไงผมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็โอเคขอ
โทษช่างเด่นครับนู่นคนอยู่บนหลังคานู่น
นู่นนู่นช่างเนี่ยเลยครับผม <laughs> นั่นแหละครับผมโอเคครับยังไงผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม
สำหรับ EP 2เนาะแล้วยังเหลืองานอีกหนึ่งหลังที่เราจะต้องไป
เหลืออีกหนึ่งหลังนะครับเดี๋ยวผมอันนั้นก็คือจะเป็นงานที่ว่าเสร็จเรียบร้อยเสร็จเลย
โอเค
ก็คือมันจะเป็นแผ่นหลังคาไวนิลนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันอีกประมาณสัก1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงครับผมต้องกลับไปในเมืองครับผม
โอเค
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ช่างเด่นล่ำลาหน่อย
ทำลาบ๊ายบาย <laughs> ของแท้ของแท้